ความเคลื่อนไหวของหมอวรงค์นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็หมอวรงค์ก็เหมือนจะรับไม่ค่อยได้นะ เรามาดูกันหมอวรงค์บอกว่า พรรคพรรคไทยภักดีเนี่ยขอคัดค้านการอภัยโทษ แล้วก็ในในคดีทุจริตนะว่ามองว่ายังไงก็ไม่น่าที่จะอภัยโทษได้ แล้วก็บอกว่าท่านวิษณุเครืองามครับ จะทำอะไรเนี่ยขอให้คิดรอบคอบ อย่าทำให้เกิดการระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทเลยครับ ประชาชนนั้นเนี่ยไม่สบายใจ โอ้คุณดูนะ พูดแบบนี้เลยนะ แล้วก็บอกว่าคดีทุจริตนั้นเท่ากับเป็นการโกง จำคุกก็เท่ากับเรือนจำ เมื่อความถูกต้องแต่จะนำไปสู่ความไม่ถูกทำ ทำอ่าทำนี่คือธรรมะนะ ด้วยหลักของความเสมอภาคและเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรมนั้นต้องคำนึงถึงหลักนิติรัฐและก็นิติธรรมของประเทศ ซึ่งไม่ควรที่จะมีอยู่ในการเลือกปฏิบัติกับผู้ที่ ต้องรับโทษรายใดเป็นพิเศษโดยเฉพาะในคดีทุจริต ดังนั้นเนี่ยเมื่อผิดแล้วก็ต้องสำนึกว่าผิด และต้องยอมรับโทษเสียก่อน จึงจะทำให้ประชาชนนั้นไม่หมดต่อศรัทธา ต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย อ่า อันนี้คุณเห็นไหมคะว่าหมอวรงค์นั้น ตำหนิทางวิษณุเครืองามด้วย แล้วก็พูดว่าเออศาลเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมนะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินแบบไม่เป็นธรรมเนี่ยเดี๋ยว คนเนี่ยจะไม่ศรัทธาคุณคุณหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา แต่คุณดูนะว่า หลังจากนั้นเนี่ยพลิกลิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เขาบอกว่าทักษิณเนี่ยสำนึกผิด ยอมรับผิดในการกระทำจึงได้รับพระมหากรุณา โชคดีที่เรามีในหลวงเป็นที่พึ่งยินดีด้วยครับ โอ้โห เห็นไหมคะ แล้วแถมมีหน้ายิ้มด้วยนะ คือเนี่ยแหละมันเป็นการแบบว่าเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่ไหวตัวไม่ทันเนี่ยจะจะจะเหมือนกับตกลงมาจากที่สูงอ่ะ มันจะจุกอก มันจะพูดไม่ออกเลยไง ถูกไหม เหมือนเหมือนที่มี่ได้พูดว่าสมชายแสวงการหรือว่าเตชะทับทองอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณดูนะหมอวรงค์นี่เขาเรียกว่าอยู่เป็น พลิกลิ้นโดยทันทีนะรับได้เลย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอ่า ใครนะ คุณอานนท์กิ่งแก้วอ่ะ ก็คือเหมือนกันแบบโอ้โห ยอมรับถึง พระราชวินิจฉัยอะไรประมาณนี้ก็คือถือว่าเป็นคำเด็ดขาด ท่านนั้นก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกว่าจะคัดค้านการอภัยโทษทักษิณ ก็ตอนนี้ก็ก็น่าจะชื่นชมทักษิณไปแล้วอ่ะคนพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ หรือว่าทางเสรี วงษ์มณฑาถึงจะรับไม่ได้ไง รับไม่ได้แต่ไม่กล้าพูดไง ถูกไหม รับไม่ได้ไม่กล้าพูดแต่ก็จะพูดแนวน้องว่าเออกูจะเลือก กูกูเลือกที่จะเลิกเล่นการเมืองละ หรือว่าจะไม่วิจารณ์ละ งานนี้จะไปเรื่องกินเที่ยวสบายใจและไม่สนใจอะไรแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองนั้นเปลืองตัวเปล่าๆ คุณก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็ มาดูนะคะการแถลงการของทางไทยภักดีนะว่าจะพลิกลิ้นขนาดไหนแล้วก็เขามีการไลฟ์ด้วยนะเขามีการไลฟ์เรื่องของการพระราชทานอภัยลดโทษทักษิณแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปฟังนะเพราะว่าเขาเพิ่งจะไลฟ์จบ อ่ะเรามาดูกันนะการแถลงการเขาบอกว่าแถลงการของไทยภักดีเรื่องขอน้อมรับพระบรมราชวินิจฉัยพระราชทานอภัยลดโทษไม่ใช่อภัยโทษ นักโทษชายทักษิณชินวัตรอันแสดงถึงความมีพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็พระอัจฉริยภาพอันหาที่สุดไม่ได้โอ้โห ขนาดนั้นนะคะเขาบอกว่าจากการที่ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการพระราชทานอภัยลดโทษไม่ใช่อภัยโทษ นักโทษชายทักษิณชินวัตรจากโทษจำคุกแปดปีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีนั้น พรรคไทยภักดีขอน้อมรับพระบรมราชวินิจฉัย อันแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระอัจฉริยภาพอันหาที่สุดไม่ได้ของ เอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพรรคไทยภักดีขอชี้แจงทำความเข้าใจในข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชน ผู้มีความจงรักภักดีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ราชกิจจานุเบกษาได้ปรากฏข้อเท็จจริงอันเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่า นายโทษอขออภัย นักโทษชายทักษิณชินวัตรได้กระทำความผิดต่อหน้าที่ราชการจริงจำนวนทั้งหมดสามคดี ซึ่ง ก็ยอมรับในการกระทำความผิดมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจึงประทานจึงพระราชทานอภัยลดโทษ แก่นักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ใช่พระราชทานอภัยโทษแต่อย่างใด ดังนั้นนักโทษชายทักษิณชินวัตรยังมีความผิดมิใช่ได้รับการนิรโทษกรรมหรือว่าพ้นความผิดที่ได้กระทำไว้ และหากมีการตั้งต้องโทษในคดีอื่นที่มีอยู่ก็มิอาจขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการเฉพาะได้อีกเพราะถือว่าเป็นที่สุดแล้วอันนี้ผิด เพราะว่าวิษณุเพิ่งจะออกมาบอกเอง วิษณุออกมากลับคำแล้วนะคะตัว หมอวรงค์ไม่แน่ใจนะว่าช็อกไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาไลฟ์ไปมี่ยังไม่ได้ไปฟังนะแต่ว่า อันนี้คือเมื่อวานเขาประกาศออกมาแล้วเขายืนยันว่าเออในคดีของทักษิณเนี่ยหนึ่งปีนี้คือสิ้นสุดไปแล้วแต่ช้าก่อน อ่าลอดช่องเนี่ยออกมาบอกแล้วนะคะว่าสามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ตาม ฤดูกาลเลยนะตามวันสำคัญสำคัญเนี่ยสามารถขอได้อีกเนี่ยดูเอาละกัน นะแล้วบอกว่าสองราชกิจจานุเบกษาคือการตีตราบันทึกความผิดของทักษิณเอาไว้แล้วในประวัติศาสตร์มิมีสิ่งใดมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ สาม พรรคไทยภักดีขอน้อมรับพระบรมราชวินิจฉัยอันแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้มีพระบรมราช วินิจฉัยในการแก้ไขเงื่อนปมแห่งความขัดแย้งแตกแยกของประชาชนชาวไทย ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ซึ่งการยุติเงื่อนปมแห่งปัญหาด้วยพระบรมราชวินิจฉัยดังกล่าวจะทำให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยความรักความสามัคคีปรองดองของประชาชนทุกหมู่เหล่าในชาติ สี่ ครอบครัวชินวัตรพรรคเพื่อไทยรวมถึงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่น้อมรับ ในพระมหากรุณาธิคุณพึงต้องแสดงความจงรักภักดีให้เป็นรูปธรรม เป็นที่ชัด เป็นที่ประจักษ์ก็คือ หนึ่ง ยืนยันต่อระบอบ การปกครองราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ โอ้โห นี่ยังไม่เข็ดนะ เพราะที่ผ่านมามีทนายอั๋นหรือยังไงอ่ะที่เขาไปร้อง ว่าหมอวรงค์เนี่ยล้มล้างการปกครอง เพราะพยายามที่จะสถาปนา ระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ อ่า มาพอมาแถลงการอันนี้มายื่นอีกแล้วนะคะว่าทักษิณ กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องมาร่วมกันสถาปนานี้ด้วยนะ ช่วยกันยืนยัน เออ แปลกดีนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อสองก็คือต้องยืนยันอย่างเปิดเผย ไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขสาระสำคัญในรัฐธรรมนูญ หมวดที่หนึ่งและก็สองซึ่งมันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม ผลักดันกฎหมายควบคุม เอ็น จี โอ ให้ออกมาโดยเร็ว เพราะสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินของ เอ็น จี โอ ที่รับเงินต่างชาติ มาทำการเคลื่อนไหว ล้มล้างสถาบัน ห้า นะคะ เดิน ดำเนินการทางด้านกฎหมายอย่างเด็ดขาด สามารถที่จะปิดแพลตฟอร์มต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook X นะคะ หรือว่า TikTok ที่นำมา สู่ไอ้พวกกลุ่มหรือว่าขบวนการล้มล้างสถาบันโพสต์ให้ร้ายกับสถาบันอย่างต่อเนื่อง ต่อมานะคะก็คือในหัวข้อ ห้า ใหญ่นะที่บอกว่ากระบวนการปฏิรูปสถาบันแล้วก็แนวร่วม พวกคณะก้าวหน้าหรือว่ากลุ่ม เอ็น จี โอ ที่ได้รับเงินต่างชาติ กลุ่มราษฎร กลุ่มทะลุวังย่อมมิอาจอ้างวาทกรรมตุลาการพิวัตรนิติสงคราม วาทกรรมสถาบันแทรกแซงการเมืองผ่านศาล และกองทัพได้ต่อไปเพราะว่า ทักษิณได้ยอมรับเองแล้วว่าตัวเองนั้นน่ะกระทำความผิดจริง ข้อหก การพระราชทานอภัยลดโทษให้กับทักษิณเป็นไปตามระบอบราชาธิปไตย ตามรัฐธรรมนูญเลย เพราะว่าเป็นการใช้ธรรม ราชนะคะ อันเป็นพระราชอำนาจโดยหลักทศพิธราชธรรม ของทางกษัตริย์เนี่ยแหละ โดยมีอหตเนี่ยเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ด้วยความนับถือนะคะ พรรคไทยภักดีวันที่สองกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ๊ะ แต่ว่าเขาลงวันที่สองแสดงว่าเขาก็เพิ่งออกวันนี้ แล้วเขาจะไม่ทราบเลยหรือว่า เอ่อ ทาง ลอดช่องนะคะ หรือว่าวิษณุเครืองามเนี่ยได้ออกมาชี้แล้วว่าทักษิณก็สามารถที่จะอภัยโทษได้อีก อภัยลดโทษได้อีกนะคะ เพราะว่าตาม ตามวันสำคัญสำคัญก็สามารถขอได้อีก ก็ยิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีก เพราะว่าไม่เห็นนะคะ สลิ่มบางคนเนี่ยก็พยายามปลอบใจตัวเองเอาเอาธรรมะเข้าข่มเอาเอาเวรกรรมเข้ามา ปลอบใจตัวเองนะคะอพอต่อมาก็พยายามที่จะมาพูดว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นสายสายเนตรอันก้าวไกล ท่านเนี่ยเป็นเทวดาเหมือนกับอย่างรู้ฟ้าดินมาว่ามีอะไรตื้นลึกหนาบางเป็นพระราชวินิจฉัยอันอันดีเยี่ยมดีงามแล้ว ท่านเนี่ยเก่งกว่าประชาชนท่านเนี่ยรู้ดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อมั่นในคำตัดสินของท่านอะไรเงี้ยก็คือ พยายามที่จะกลับมาอวยเออเออเนี่ยปราดมากเลยเพราะว่าเราก็ได้พูดนะว่าเราไปอ่านเจอมาก็สลิ่มก็มักจะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกก็ต่อต้านเสร็จแล้วก็พลิกลิ้นเพราะตัวเองนั้นอยู่เป็นอะไรประมาณนี้ นะคะแล้วก็ออกมาพูดแนวนองว่า เนี่ยทักษิณเนี่ยอาจจะเป็นคนดีที่สำนึกแล้วอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าเอาง่ายๆว่าเลี้ยวรถทัวร์แทบไม่ทันเลย นะคะบางคนที่รับไม่ได้ก็อาจจะแบบเนี่ยอย่างที่บอกอย่างเสรีวงศ์มณฑาเนี่ยก็คือเหมือนแบบเฮ้ยต่อไปนี้กูจะไม่พูดละเออเพราะว่าแบบมันมันทำใจไม่ได้อะ ที่ผ่านมาด่าทักษิณด่ายิ่งลักษณ์มาเยอะแยะหมดเลยแล้วจะให้แบบกูกลับไปเฉลียมันก็ยังไงยังไงอยู่เห็นไหมคะเออเนี่ยโลกของสลิ่มตลกดีแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะพูดนะคะว่า อ่าเนี่ยก็ยอมรับในการตัดสินของทาง กษัตริย์นะคะแล้วก็มองว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอัจฉริยภาพด้วยซ้ำนะเป็นความสามารถเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะเห็นไหมคะว่าสลิ่มก็สามารถที่จะพลิกลิ้นนะทำให้ขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้อันนี้ก็เป็นในส่วนของหมอวรงค์แล้วก็ไทยภักดีนะที่เรานำมาฝากกันเนาะ